สวยเหมือนสต๊าฟท์ไว้จริงๆสำหรับนักแสดงสาวกบพิมลรัตน์กับภาพล่าสุดที่เห็น กบพิมลรัตน์แต่งชุดไทยแบบจัดเต็มทั้งหน้าผมสวยครบเครื่อง กับโอกาสพิเศษครบรอบ ยี่สิบสี่ ปี ประวัติศาสตร์ของคนไทย สุริโยไท กับแคปชั่นที่กบพิมลรัตน์เขียนไว้ว่า ครบรอบ ยี่สิบสี่ ปี กับภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ของคนไทย สุริโยไท ภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ไทยเรื่องนี้ ออกฉายในปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กำกับโดยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ร่วมกำกับและเรียบเรียงการตัดต่อในเวอร์ชั่น ห้า ชั่วโมง โดย ฟรานซิส ฟอร์ด คอปโปล่า ภาพเซตนี้ การแต่งหน้าเสื้อผ้ารวมถึงเล็บ คือความผิดพลาดส่วนตัวของกบเองค่ะ อาจไม่ใช่original อย่างแท้จริงของสุริโยไท เป็นการตีความใหม่แบบร่วมสมัย หม่อมกำลา ทีมเสื้อผ้า พี่ขวด ทีม prop และทีมงานทุกๆฝ่าย โปรดอย่าตำหนิหนูและทีมเลยนะคะ แต่บอกเลยว่าไม่มีใครตำหนิ มีแต่เสียงแฟนๆที่ชื่นชมความสวยของกบพิมลรัตน์